เปิดได้ยัง
ค่ะสวัสดีค่ะเปิดแล้ว สักหน่อยเก็บวิดีโอ กินที่อะไรที่ไหนก็ไม่แอบกินนะขอเก็บวิดีโอหน่อยๆให้แฟนๆดูใครเข้ามาดูแล้วฝากพิมพ์คำว่าอะไรเดีย ไฮโซเพราะว่าอันนี้ร้านชื่อร้านว่าก๋วยเตี๋ยวไก่ไฮโซเป็นร้านในตำนานนะคะเพราะว่า เป็นร้านที่น้องๆรุ่นน้องพยาบาล ที่จบจากม.รังสิตอ่ะเขาแนะนำให้มากินเมื่อนานมาละ แล้วเราก็มีโอกาสได้ไปกินได้มากินแล้วก็ได้ไปกิน สาขาเขาที่อยู่ตรงเมืองทองเซนฟังโรงเรียนเซนฟังซิเซเวีย แล้วก็รสชาติอร่อย ทีนี้ไม่รู้จะกินอะไรนะคะขับผ่านแถวนี้ก็เลยจอดแวะแล้วก็กิน นะคะเขาจะต้มมะระไว้ให้กินนี่ร้านแบบ ร้านนี้คือตำนาน
เอามาละต้มไม่เห็นมี
ฮะ
มาละต้มไม่เห็นมี
มีอยู่ในนั้นไง อันนู้นน่ะมะระ ไม่มีอ่ะ อยู่ทางในนู่นน่ะ
แต่มาละสด
นั่นน่ะนั่นน่ะ
เหรอ
ลองไปดูดิ เนี่ยหนูได้มาเนี่ย เดี๋ยวเอากับหนูก็ได้เอามะระที่หนูก็ได้พี่ คือน้ำซุปเขาอร่อย ดาราดังๆที่จบจากม.รังสิตในอดีตสมัยก่อนอ่ะ ผ่านร้านนี้มาแต่ พอแต่ก่อนเขาจะโชว์รูปคนที่เคยมากินร้านนี้ ประกาศไมค์เลยนะคนแบบโหแบบ รสชาติไม่เปลี่ยน อร่อย อร่อยค่ะน้ำซุปเขาดี อร่อยปรุงนิดปรุงหน่อยอร่อยเลยอะไรเงี้ย มาละ เป็นเจ้าแรกๆอ่ะ ตอนที่ทำงานในกรุงเทพอ่ะ จะรู้จักร้านเนี้ย เผ็ดมาก มะระก็ไม่ได้ดูสุกแบบตุ๋นนะทำไมมันไม่ค่อยขมวะ
กำลังดีสุกไปก็ไม่อร่อย เละ
เหรอ อร่อยอ่ะ จะจาม เฮ้ย อร่อย เขามีทั้งพริกทอด ไม่ใช่ เขาเรียกอะไรพริกป่นในน้ำมันอะกับพริกป่นแห้งๆนี่เอาพริกป่นแห้งๆมา พริกป่นน้ำมันนี่คือน่าจะเผ็ดมาก อร่อย ขอโทษที่ต้องพูดคำว่าอร่อยบ่อยๆ อร่อยเหมือนเดิม พวกน้องๆ รุ่นเราไม่ได้จบที่นี่นะ แต่น้องๆพยาบาลที่จบจากที่เนี่ย ยังพามากิน ก็ติดใจ โหน้ำตาไหล ท่านจมูกเดี๋ยว ไม่หยุดเลยเนี่ย แต่ถามว่าวันนี้เป็นวันที่ อัดคลิปอยู่เนี่ยเป็นวันที่ไม่ได้ร้อนมากแล้วนะมีฝนมีอะไรบ้างแล้ว ก็ไม่ได้น่ากลัวนะคะไม่ต้องห่วงเรื่องความร้อนความเผ็ดว่าจะอยู่ยังไงเห็นเหงื่อออกเยอะมันแซ่บไง มะระอร่อย แต่ลุงแอ๊ดกินมะระเก่ง แบบดิบๆก็กิน มาอ้วนนะขอต้มหน่อย แต่ถ้ามะระขี้นกอะแปลก กินดิบๆไม่ขมเท่าต้ม แต่ต้องก็ขอกินนี่นะ ขอปลาร้านัวๆ หรือส้มตำเผ็ดๆอะไรเงี้ยกินแหนมคู่อย่างนั้นได้ เลือด มาดูน่องกัน อยากลองกินเส้นใหญ่เหรอ อร่อย เลือด ก๋วยเตี๋ยวไก่ไฮโซม.รังสิตจบ อยู่ตรงกันข้ามกับ เดลี่โดนัท ตรงข้ามกับหอพักสตรี อะไรก็ไม่รู้ ก็เป็นว่าเส้นที่วิ่งมาจากวิภาวดีรังสิตตัดเข้ามา ตรงยาวเข้ามา ก่อนถึงม.รังสิต ไปละ เดี๋ยวคลิปมันโหลดไม่ได้ โอ้ย7 นาทีแล้ว อยากต่อเส้นเล็กจังเอ้ยเส้นใหญ่จัง
บอกมาดิ